สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี สุขุมสุขคนนะครับเนาะ มื้อนี้มาพบมาพ้อกับช่องหิวข้าว ชาแนล ครับผมมื้อนี้ มื้อนี้ได้แนวแซ่บๆมาฝากพี่ตอนน้องครับผมมื้อนี้ตำบักหุ่งพี่น้องหรือว่าตำบักกล้วยเตดหรือว่าส้มตำเนาะพี่น้องเนาะ ตำเผ็ดๆใส่บักพริกแห้งใส่พริกสดพี่น้องตามสไตล์ช่องหิวข้าว ชาแนล พี่น้องเนาะใส่น้ำปลาร้านัวๆพี่น้อง แล้วก็มีได้ ของดีมาพี่น้องมื้อนี้ได้ ได้หางวัวเนาะพี่น้องเนาะหางวัว พะโล้หางวัวกับไอ้ ขาจอกมันพี่น้องขาหนึ่งครับพี่น้องใหญ่พี่น้อง เปื่อยๆหอมๆพี่น้องหอมเครื่องพะโล้ผักก็มีผักไอ้ ผักบุ้งพี่น้องเลยครับ ผักขี้ควายนะพี่น้องเนาะผักผักทางภาคเหนือพี่น้องครับผมไอ้มันจะออกปลูกได้เฉพาะหน้าหนาวพี่น้องมันจะออกหอมๆแบบผักนะครับผม เอาจังได๋ขอขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเด้อครับ ที่แวะเข้ามาเยี่ยมมาชมนะครับเนาะแวะเข้ามากดไลค์กดแชร์มากดติดตามและเป็นกำลังใจช่องที่เขา ชาแนล นะพี่น้องเนาะมาพี่น้องมาเนี่ย มาเทียบเสียมกันครับผมมื้อนี้โอ้บรรยากาศ ทุ่งนาพี่น้องเขาติบเขาข้าวเหนียวพี่น้องคือเก่าเอามา ตั้งไว้เนี่ยพี่น้องมาแซ่บๆกันพี่น้องมันโอ้หาข้าวหน้ามากินกันเด้อครับผม หิวข้าวแล้วพี่น้องหิวข้าวแล้วมื้อนี้ หิวข้าวแห้งมื้อนี้พี่น้องเนี่ย มาผักบุ้งก็กรอบดีนะพี่น้อง ตำหุ่งใส่บักกอกมานะพี่น้องเด้อ กรอบหอมๆ ผักนี่ปลูกได้แต่ฤดูหนาวเด้อพี่น้องเด้อ รสชาติมันจะออกหอมๆ กรอบๆพี่น้อง โอ้ยเปื่อยดีนะพี่น้อง นุ่มเปื่อยพี่น้องหอมเครื่องพะโล้โอ้สุดเท่านั้นแซ่บ อืม นุ่มเปื่อยละลายในปากเลยพี่น้องเลย แซ่บสุดเท่านั้น อืม เปื่อยครับพี่น้องเอ้ยนุ่มขนาด ข้าวเจ้าจ้ำน้ำตำบักหุ่งพี่น้อง อืม อืม เบิ่งคือสิบ่มีหม้องกินพี่น้องหางมัน เฮาตุ๋นเฮาพะโล้มามีเนื้อเต็มพี่น้องเลย ผักบุ้งก็กรอบครับพี่น้อง อืม อืม อืมเบิ่งพี่น้องเอ้ย เปื่อยงามขนาดนั้น พะโล้เปื่อยๆพี่น้องเข้าท่า อืม เปื้อนมือในจังหน่อยพี่น้องไอ้คลิปนี้ อืม อืมเสียงนกเอี้ยงฮ้องพี่น้อง อืม ฉีกกินแล้วพี่น้องเอ้ย อืมอืม ละลายในปากเลย อืม อืม ขอบคุณ อืม โอ้ แซ่บคักพี่น้องเอ้ย ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บ จวดคัก ล้างมือจักบาดพี่น้อง <laughs> บ่เผ็ดก็บ่แซ่บนำพี่น้องเนาะ เอาสำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่ตอนน้องไว้ส่ำนี้พอครับเนาะพี่น้องเนาะอิ่มแล้วครับผม ตำบักหุ่งเผ็ดๆครับ พะโล้ ขางัวหางวัวเปื่อยๆพี่น้องโอ้จั่งซี้เลยแซ่บ บรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาครับฝากพี่ตอนน้องครับผม เอาก่อนจากลาคือเก่าครับพี่น้อง ขอให้พ่อแม่พี่น้องอย่าเจ็บอย่าจนเด้อครับร่ำๆรวยกันสู่ทุกคนครับสุขภาพแข็งแรงครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับคลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับสวัสดีครับ